สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าตรี Family นะคะ วันนี้ป้าตรีเข้าครัวทำอาหารอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าตรีทำ Basilikum Pesto นะคะ ที่นี่เป็น เป็นโหระพาของฝรั่งนะคะ โหระพาของฝรั่งค่ะ ป้าตรีก็เอามาบดนะคะ บดแล้วก็ใส่ถั่ว แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกนิดหน่อย แล้วก็เอามาคนกับนมนะคะ มักกะโรนีค่ะ อันนี้ป้าตรีทำมักกะโรนีนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตักนะคะ สุกแล้วค่ะ ตักเลยนะคะ หิวแล้วค่ะ มาตักเลยค่ะ ร้อนๆ เพื่อนๆ ร้อนๆ ค่ะ ร้อนๆ นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ มักกะโรนี มักกะโรนี กับเพสโตนะคะ มักกะโรนีเพสโต วันนี้ทานอาหารฝรั่งกันนะคะ ป้าตรีก็ใส่แบบนี้เลย น่าทานไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วป้าตรีก็จะใส่ชีสแห้งนิดหน่อยนะคะ มักกะโรนี เพสโตนะคะ มักกะโรนีใส่ซอส โหระพาฝรั่งนะคะ โหระพา โหระพาฝรั่งค่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ